สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามามามึนกันที่ ร้านข้าวหมกไก่เทเวศนะคะ วันนี้เราก็มากันสองคนเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ ร้านข้าวหมกไก่นะคะ อยู่เส้นพระรามห้านะคะก็ก่อนขึ้นสะพานพระรามห้านะคะ ร้านอยู่ตรง ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ แล้วนะคะ ข้าวหมกไก่ ไก่ทอด ไก่ต้ม แล้วก็ต้มยำนะคะ
ตาล
ตอนนี้เราก็มาลองกินกันเลยนะคะ แต่ร้านนี้เราก็ค่อนข้างจะกินบ่อยเหมือนกัน ไก่ทอดนะคะ ขอหอมเจียวเพิ่มได้นะคะ ถ้าใครชอบกินหอมเจียว หอมเจียว น้ำซุปก็จะมีมัน มันฝรั่งให้อะค่ะ แบบนี้ เป็นซุปไก่ หรือว่าถ้าใครใส่เนื้อก็ สั่งเป็นซุปเนื้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาลอง ไข่ต้ม อันนี้น้ำจิ้ม อันนี้เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรคะ น้ำจิ้มมันก็จะออกหวานๆนะคะ น้ำจิ้ม
คล้ายๆน้ำจิ้มไก่แต่อันนี้จะออกเปรี้ยวหน่อย
อืม ออกเปรี้ยวๆหวานๆ แต่รู้สึกว่า ชอบน้ำจิ้มไก่มากกว่า
สี่สิบห้าบาทแยกไก่ ห้าสิบห้าขอบคุณค่ะ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่นี่ก็คือ โรตีกล้วยนะคะ อืม
นะคะ แถมอันนี้หน่อย
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ใครที่คิดว่าเยอะไปแล้วเนี่ยเป็นซุปเปล่าก็มีแต่รสชาติจุดขายคือรสชาติของน้ำซุปอะค่อนข้างเข้มข้น
โรตีนะคะ อืม นม เยิ้มๆ อืม มันไม่กรอบแล้วอะ แต่ก็อร่อย เพราะมันหวาน อืม อืม เดี๋ยวขอไปกินต่อก่อนนะ ตอนนี้เราก็ มานั่งเล่นที่อเมซอนนะคะ หลังจากที่ กินข้าวเสร็จนะคะ ที่ อ่าร้านข้าวหมกไก่เทเวศนะคะ ร้านเนี้ยคือโอ๋อะก็คือกินมามานานแล้วมากินมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ แต่แต่ยังไม่เคยรีวิวเออให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่า มันยังไงรสชาติเป็นยังไงหรืออะไร โดยส่วนตัวร้านเนี้ยคือ อ่าที่โอชอบกินร้านนี้เพราะว่าหนึ่งคือข้าวเขามันมันนุ่มแล้วมันหอมหอมกลิ่นเครื่องเทศอะค่ะ แล้วมันก็บางจานอย่างเงี้ยมันก็มีแบบ ลูกกระวานอะไรเงี้ยอยู่อยู่ในข้าวหมกไก่อะไรเงี้ยเออเรารู้สึกว่าส่วนน้ำจิ้มมันอะมันก็จะมีแบบมันมีสองน้ำจิ้มนะคะ มีน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มอ่า ไก่ต้มที่มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ก็คือรสชาติรสชาติก็คือดีเลยสำหรับคนที่ชอบกินแบบตัดเปรี้ยวหน่อย ส่วนน้ำซุปเนี่ยที่ชอบอ่ะก็คือน้ำซุปน้ำซุปมันจะมีความหอมของกลิ่นพริก พริกที่ตำอะค่ะ เพราะว่า มันไม่ได้แบบเป็นพริกปั่นมันเป็นพริกตำ มันเป็นพริกขี้หนูสวนตำนะคะ แล้วมันทำให้ถึงรสชาติมันอร่อย แล้วก็กลิ่นหอมของหัวหอมหอม อ่ามะเขือเทศอ่าแล้วก็ไก่เขาก็จะให้มาเป็นชิ้นๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้แบบน้ำซุปที่มีไก่ก็สามารถสั่งเป็นน้ำซุปเปล่าได้ มันก็มีทั้งน้ำซุปเนื้อก็มีใครที่ชอบสายเนื้อก็มีเนื้อด้วย มีไก่อะไรเงี้ย มันก็มีหลายเมนูอะค่ะ มีมัสมั่นเนื้อ มัสมั่นไก่ เออ แล้วก็ข้าวหมกไก่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่มากินก็คือโรตีนะคะ เป็นโรตี โรตีกล้วยที่สั่งประจำ อันนี้ก็คืออร่อยอยู่แล้ว บอกเลยว่าอร่อยมาก โรตีกล้วย ก็คืออะไรที่มันหวานมักอร่อยเสมอใช่ไหมคะทุกคน ก็คือร้านเนี้ยก็คือโอก็ ก็รู้สึกว่าถ้าใครอยากจะลองกินหรืออยากจะมากินตามก็แนะนำมาได้นะคะ ก่อนถึงก่อนขึ้นสะพานพระรามห้านะคะ เลยปั๊มปตท.มานิดนึงก็จะเจอ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกจอดรถที่ในร้านนะคะ มาจอดที่ปั๊มปตท.ได้ แล้วก็เดินไปกินก็ได้ค่ะ ตรงนี้อยู่เส้นนครอินทร์นะคะ พระรามห้าเส้นนครอินทร์นะคะ เออ แล้วเพื่อนๆมีร้านไหนที่แนะนำบ้างคะ มีร้านไหนเด็ดร้านไหนที่แนะนำในจังหวัดนนท์ก็ได้ หรือว่าที่อื่นก็ได้อยากให้โอไปรีวิว หรือว่าไปกินที่ไหนสามารถแนะนำได้นะคะ ส่วนวันนี้ที่โอกินทั้งหมดประมาณสองร้อยเกือบสามร้อยก็รู้สึกว่าก็ราคาประมาณนี้นะคะ คือโอโอจะแบบหากินราคาที่แบบเรทจะไม่สูงมาก แต่ก็คือรสชาติก็คือดีและอร่อย เอออยากให้เพื่อนๆได้กินของดีๆและของอร่อยจริงๆ ลองลองลองกินตามได้นะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยโอก็ขออ่าฝากช่องเล็กๆโอด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้โอด้วยนะคะ คลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ